ไอ้ยะ
โอ้
โอ้โห ปรบมือ
ชอบภาพมากเลยเนี่ย
ตูดไก่อันเดียวมึงทำขนาดนี้เลยเหรอ
ตอนนี้เป็นเวลาตีห้าครึ่ง เรากำลังตื่นเช้าจะไปดูวิวสถานที่แห่งหนึ่งที่เป็นที่พบรักของหมอเอิ้นพิยดากับคุณสามี คุณสามีไม่ตื่นนะคะ แล้วก็พี่อีทพี่โบมารับ ฮัลโหล
ดีครับ
สวัสดีครับ ตอนนี้ทุกคนอยู่ในหมอเอิ้นพิยดาพาเพลิน เราจะไปเพลินกันแถวบ้านอีกแล้วนะ แต่ว่ายังไม่บอกว่าจะเป็นที่ไหน เดี๋ยวไปดูวิวแล้วค่อยเฉลยแล้วกันเนอะว้าว หลังจากที่เราผ่านเส้นทางการทางแล้วหันมา อยู่ๆก็เจอวิวนี้ โอ้โห เปิดประตูสิครับรออะไร ชึง หัวใจเราจะเป็นยังไงถ้าเกิดเราเปิดประตูมาเราเจอภาพนี้อยู่ตรงหน้า นี่ ตอนนี้เราอยู่ในยุคโควิดระลอกสองนะ ก็ต้องใส่แมสกัน อันนี้เอาออกก่อนแล้วกันนะ เพราะว่าเราจะคุยกับกล้อง <laughs> เราอยู่วนอุทยานหริรัตน์นะคะ ก็เป็นวนอุทยานหนึ่ง เรียกว่าเป็นซีรีส์ต่อจากคราวที่แล้วเนาะ คราวที่แล้วเราพาไปภูผาล้อมใช่ไหม ทีนี้เป็นวนอุทยานที่มีอ่างเก็บน้ำที่ชื่อว่าห้วยน้ำมันตอนบนนะ ซึ่งเป็นแหล่งท่องเที่ยวสำคัญนะ ใครๆก็บอกว่าแหมสวยยังกับสวิตเซอร์แลนด์เลยนะ เวลาที่ขับรถมาที่ห้วยน้ำหวานตอนบน นี่แหละค่ะ เป็นวนอุทยานที่มีห้วยน้ำหวานตอนบนอยู่ตรงกลางวนอุทยานเลยนะคะ และอันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งที่บริเวณหน้าอุทยาน ซึ่งสวยงามแค่ไหนเดี๋ยวจะพาไปดูนะจ๊ะตรงจุดนั้นล่ะค่ะ ตรงที่ที่คนยืนอยู่ ตรงนั้นเมื่อประมาณเก้าปีที่แล้วนะคะ คุณพงษ์ได้คุกเข่าขอหมอเอิ้นแต่งงานตรงนั้นนะ นี่เป็นครั้งแรกเลยอะที่เข้าใจความรู้สึกว่าเวลาที่ใครสักคนคุกเข่าอยู่ตรงหน้าแล้วขอแต่งงานทำไมเราถึงน้ำตาไหล เราบอกไม่ได้นะว่าทำไมเราถึงน้ำตาไหล แต่มันไหลออกมาเองเลยค่ะ ตรงนี้ก็เคยเป็นที่ที่เรามานั่งเขียนงานกันค่ะ เรา นั่งพูดคุยแลกเปลี่ยน แล้วก็นั่งเขียนงานที่เราอยากเขียน คุณพงษ์ก็วาดภาพที่ตัวเองอยากวาด ออกแบบบ้านที่เขาอยากทำ เก้าปีผ่านไปแล้ว ความสวยงามทางธรรมชาติยังคงอยู่ เป็นสิ่งที่ชื่นใจมากๆเลย ตอนเช้าๆตอนนี้เราจะเห็นมีหมอกค่อยๆเคลื่อน แล้วก็ไอน้ำที่มาจากพื้นน้ำค่อยๆลอย ผ่านผิวน้ำไป สีสันของธรรมชาติ ไม่ว่าจะเป็นสีเขียว สีฟ้า หรือว่าสีส้ม ต่างให้พลังชีวิตผ่านดวงตาของเรา ไหนๆเราก็มาที่สวยขนาดนี้แล้วเนี่ย รวมถึงเรามากับตากล้องคนเก่งของเรานะคะ วันนี้เนี่ย ถ้างั้นเนี่ยเรามาถ่ายภาพโปรไฟล์ใหม่ของหมอเอิ้นในปี สองพันยี่สิบเอ็ด โดยฝีมือพี่อิทที่หริรัตน์กันดีกว่านะจ๊ะ เดี๋ยวคอยดูรูปนะ ว่าเป็นยังไง นอกจากเราจะมาดูธรรมชาตินะ เราจะมาดริปกาแฟ ท่ามกลางธรรมชาติกันนะ ตอนนี้ขนของอุปกรณ์กัน ชาวคณะเราไปรอในการตั้งโต๊ะในการดริปแหละ อันนี้เป็นลูกศิษย์ ลูกศิษย์ในการดริปนะครับ ทุกวันนี้ดริปกินได้ยัง
ไม่ได้เลย
<laughs> แม่อย่าทำให้จานขายหน้าสิ มีความลับตอนหนึ่งนะ อย่างที่บอกว่าเอ่อคุณพงษ์เนี่ยสามีเนี่ยเขาขอแต่งงานที่อุทยานแห่งชาตินี้ใช่ไหมคะ เดี๋ยวเราจะเดินไปที่ตำแหน่งที่ขอแต่งงานกันนะ หลังจากที่ถ่ายให้ดูไกลๆ เอ่อจำได้ว่าวันนั้นนะคะ ก็มาก็เย็นๆละ ปรากฏว่าตื่นเต้นค่ะ อู้ถูกขอแต่งงานครั้งแรกในชีวิตแล้วก็ครั้งเดียวเลย ปรากฏว่าลืมโทรศัพท์ค่ะ แล้วก็ขับรถออกไปกันค่ะ โอ้โห หลังจากนั้นก็คือมืดค่ำมากแล้วก็ที่นี่ไม่มีไฟนะ ต้องขับรถกลับมาเอาค่ะ โอ้โห จำได้ว่าน่ากลัวมากๆ ก็เลยทำให้ เอ่อ เขาเรียกว่าจำวันที่ถูกขอแต่งงานได้เนี่ย ไม่ใช่เพราะว่าตอนที่ถูกสวมแหวนหรอกนะ แต่เพราะว่าตอนกลับมาเอามือถือท่ามกลางความมืดนี่นะคะ น่ากลัวจริงๆ ว้าว พระอาทิตย์ขึ้นแล้ว เอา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 พี่ป๊อปทำไรอะ
เช็คว่าปลอดภัยไหม
เออ
ไม่ปลอดภัย
เออซึ่งไม่ปลอดภัย
ซึ่งไม่ปลอดภัย อะไรปลอดภัยไหมฮะ
นั่งพื้นดีกว่า
นั่งพื้นดีกว่า ว้าว พระอาทิตย์ขึ้น สวยงามมากเลย นี่นี่ตำแหน่งนี้เลยนะ ตำแหน่งนี้เลยนะ ตำแหน่งนี้เลย เสี่ยพงขอหมอเอิ้นแต่งงานแหม ผ่านมาเก้าปีกลับมา แต่เจ้าบ่าวไม่มาเพราะว่าไม่ยอมตื่น ตื่นเต้นแล้วพระอาทิตย์ดวงโตขึ้น โอ้ พระอาทิตย์ดวงโตเลย เราได้ยินเสียงเรือลอยมา
อ้าวเพจอ่ะ
และเสียงท้องร้องที่หนักหน่วงมากตอนนี้ เฮ้ย มุมนี้เลยพี่โบ มุมนี้เลย คือพี่โบเหมือนพงแล้วก็ไอหมานั่นน่ะเหมือนเอิญ มุมนี้เลย ตรงนี้เลย เออ ขอแต่งงานตรงนี้เลย <laughs> ตอนนี้เราเดี๋ยวเราจะดริปกาแฟกันแต่ยังไม่มีใครต้มน้ำนะคะ พี่บีเริ่มโวยวายแล้ว
ให้นะจ๊ะลูกนี้
แล้วก็เดี๋ยวจะต้องเอ่อขอลองท้อง เพราะว่าตอนนี้นอกจากเสียงเรือแล้วเนี่ย เพราะว่าเสียงท้องตัวเองดังมาก อันนี้เป็นหน่วยต้มน้ำกำลังพยายามต้มน้ำกันอยู่
คือตกวิชาลูกเสือนะเนี่ย
<laughs>
อืม ก่อกองไฟนี่ก็ไม่
อ่
โอเค
รอดอ่าโอเค
า อ่า
นี่ก็กาหมอนะเนี่ย
ได้เกรดหนึ่ง โดดค่าย
<laughs>
โอเค
เย้ ได้แล้ว เดี๋ยวเราจะได้น้ำร้อนไปดริปกาแฟกัน นี่อาจารย์เอิญจะดริปให้กินนะฮะ กินได้ก็กิน กินไม่ได้ก็กินเข้าไปครับผม โอ้ tie-in tie-in เพลิน Coffee Roaster นะคะ design by ธัญพงศ์นะคะ ซึ่งตอนนี้นอนอยู่
ข้างในเป็นอะไรวะเนี่ยสตรอเบอรี่อะไรสักอย่าง พูดเล่นพูดเล่น เพลินเพลินเพลิน
พี่กรณ์เมื่อคืนนอนกี่โมงคะ
นอนดึก นอนไม่ดึกหรอกครับ
ส่งรูปให้พี่ด้วยนะ
ห้าทุ่มเที่ยงคืน
ห้าทุ่มเหรอ
ห้าทุ่ม
ใช่เหรอ
ครับ
อุ้นนี่นอนเร็วกว่าเอิญอีกนะเนี่ย แต่ละคนก็ขมักเขม้นมาก วงวิวไม่ถ่าย มาสกไกลมาดูวิว ไม่ถ่าย ถ่ายกาแฟ นี่สวยงามมากเลย
อันนั้นอ่ะ อันนี้ก็ปรับได้นะ
เสียใจไหมไม่มีรูปตัวเอง
อันเนี้ย
โอ้เสียใจครับ
โอ้อย่าลอง
ไปถ่ายให้หน่อยเดี๋ยว
อย่าร้องไห้นะ
ดีลูกกลุ่มแล้ว
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวดริปกาแฟให้กิน
นี่เห็นไหมกูบอกแล้ว
นี่รอนานแล้วเนี่ย รอนานแล้วเนี่ย โอ้โห โอ้โห
สงสัยอยากไปอยู่ด้วย
อ่ะไหน
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
เธอเป็นมากกว่ารักเพราะเธอ
ไอ้ยะโอ้โห ปรบมือ
โอ้สร้างภาพมากเลยเนี่ย
ตูดไก่อันเดียวมึงทำขนาดนี้เลยเหรอ
<laughs> น้ำร้อนมาแล้วน้ำร้อนได้เวลาดริป
อ่าคุณหมอจะดีให้ทานแล้วนะคะ
นี่ อันนี้เราต้องล้างก่อนนะ มันเป็นตะหกเนาะ ดริปยากมากเลยอ่ะ เพราะอะไรรู้ไหม
มันเอียง
เอียง <laughs> กาวิตี้งงมาก ตอนนี้กาวิตี้งงมาก โอเค เดี๋ยวเดี๋ยวขอคำนวณองศาก่อนนะ
นี่อ้าว
ว่าเออ ขอบคุณค่ะที่ช่วยกันทำมาหากินนะคะพี่บี เออ เอ่อ ถามว่ากาช่างมีไหม ไม่มี ถามว่านาฬิกาจับเวลามีไหม ไม่มี ดริปด้วยใจยังไงก็อร่อยนะคะ เอ๊
ขอ
เรามีความเชื่อผิดๆกันอย่างนี้แหละ
วนเป็นรูปหัวใจสักทีนึง
อ่าความเอียงเนี่ยน่าจะอยู่ที่ประมาณ สี่สิบห้า องศาได้
กินได้ไม่ได้ก็ต้องกินนะทุกคน
ใช่ อร่อย ไม่อร่อยก็ต้องบอก อร่อย เป็นไงครับกาแฟ
อร่อยค่ะ
เข้มข้นอร่อย
อร่อยมาก
เป็นยังไงคะกาแฟ
นวลหอม
ฝีฝีมือฝีมืออาจารย์เอิ้นดิบ
ปิ้งนุ่ม ฝีมืออาจารย์เอิญ
อืม
จริงเหรอตกลงมันคือกาแฟหรือปลาร้า
กาแฟอร่อยครับ กาแฟอร่อย
หวังว่าทุกคนนะคะจะมีความสุขนะกับบรรยากาศตอนเช้าในอุทยานหริรักษ์นี้นะคะกับหมอเอิ้นและผองเพื่อน เห็นไหมว่าการที่เราตื่นเช้าขึ้นมาอีกสักนิดหนึ่งนะคะ ก็ต้องบอกว่าเป็น mission นะก็คือเป็นความตั้งใจเลยนะสำหรับปีนี้นะคะที่ เอิ้นเองก็อยากจะทำให้ตัวเองเหมือนกันนะคะ ก็คือเริ่มตื่นเช้าขึ้นนะคะนอนให้เป็นเวลามากขึ้น เพื่อให้สมองของเราแจ่มใสแล้วก็มีเวลาที่จะทำอะไรเพื่อตัวเองมากขึ้น ตอนนี้ เราทุกคนนะคะต่างก็ต้องดูแลตัวเอง ไม่มีใครเครียดน้อยไปกว่าใครแล้วนะ ทุกคนมีความเครียด ทุกคนมีปัญหาเป็นของตัวเองงั้นเราอาจจะลองเปลี่ยนมุมมองในการจัดการปัญหาโดยการที่คาดหวังจากผู้อื่นนะคะ เราลองหันกลับมาทำอะไรที่มันง่ายๆใกล้ๆตัว แล้วก็ดูแลตัวเองให้มากขึ้นนะคะ แม้ว่าเราจะอยู่ห่างจากผู้คนมากขึ้น แต่ว่าเราอยู่กับตัวเองได้ง่ายขึ้นและอยู่ท่ามกลางธรรมชาติได้ง่ายขึ้นค่ะ ข้างหน้านะคะจะพาไปชื่นชมธรรมชาติที่อุทยานแห่งชาติไหนใกล้ๆบ้านนะของหมอเอิ้นพิยดาพาเพลินก็เดี๋ยวค่อยติดตามกันนะ ใครที่ชอบคลิปนี้ก็กด subscribe ไลค์แชร์ไว้หน่อยนะคะ โอมิบ๊ายบาย สวัสดีค่ะ